ข้าวสารแรง ซี พี ยู หวานต้อง I have ซี พี ยู สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuuk Gaming นะครับก่อนอื่นขอพูดถึงสปอนเซอร์ก่อนนะครับใครจะเติมเงินอย่าลืมไปเติมที่ร้านเมฆลาช็อปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปเติมที่ร้านเขาเขาก็จะสปอนเซอร์ผมต่อถ้าคุณไปเติมเขาเลิกสปอนผมไม่มีค่านมลูกครับ เดี๋ยวผมจะมีการอัปเดตราคาไว้ให้อยู่ใน Discord ของผมซึ่งก็คือ hookhuuk Genshin Server นะครับลิงก์เข้าจะอยู่ที่ description เนาะและที่สำคัญครับขอฝากหน่อยถ้าคุณเห็นว่าคลิปมีประโยชน์สักนิดนึงผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับถ้ากดแชร์ให้ด้วยจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับคุณกำลังประสบปัญหานี้อยู่ใช่ไหมง่วงต่อให้ตื่นก็ไม่สดชื่นสมองเบลอกินกาแฟไม่ได้อ่านหนังสือสอบเท่าไหร่ก็ไม่จำแถมยังต้องหามรุ่งหามค่ำอีกเราขอเสนอ Limitless เม็ดอมตาตื่นโฟกัสได้ไม่มีหลุดสมองตื่นสดชื่นมีสารสกัดจากชาเขียวและวิตามิน บี แถมได้รสชาติมะนาวแบบเต็มๆถ้าเกิดสนใจก็ลิงก์สั่งซื้ออยู่ด้านล่างนะครับอย่าลืมเอ่อกดที่ลิงก์ด้วยนะครับ อร่อยจริงๆนะ เฮ้ย ทองอยู่ไหนเนี่ยเมื่อกี้เจ็ดสิบยังไม่ออกเลยเหรอจะถึงแล้วดิโอ้โห เบิ้ลกันด้วยสองโอ้โหเพิ่งจะเบิ้ลไปจะมาคาดหวังอะไรตอนนี้อันนี้มันออกแหละแต่มาเพิ่งเบิ้ลไปอ่ะยับแน่รอบเนี้ยหมีเอาคืนแน่นอนผมมั่นใจผมฟันธงออกตรงเลทดิผมมือทองมาก โอ้โหธรรมดาน้อง ธรรมดาครับน้อง อะไรครับน้องคือไม่ว่าก่อนหน้าดวงคุณจะดีมาแค่ไหนก็ก็ไม่มีปัญหาจังหวะที่บอกเลยยังไงครับคุณบาดินี่ที่มีแฟนและผัวคนละคนกันไปเอ๊ะ double หรือเปล่าเอ๊ะไม่เบิ้ลสิบสี่ยี่สิบสี่สามสิบสี่ สี่สิบสี่ double ห้าสิบสี่มือทองขนาดนี้ขอเรียกมือได้ไหมมือผมสกปรกมากเลยนะครับคุณสุปกรณ์จะป่วยเอาจะท้องร่วงเอาครับหกสิบสี่ เฮ้ย ผมเริ่มอยากเปิดไอดีตัวเองแล้วแหมเลล่าออกถี่เหลือเกินผมขาดทั้งเลล่าและ Shinobu เลยเนี่ยเจ็ดสิบสี่มามันออกอยู่แล้วแหละออกเท่าไหร่ให้แล้วแหละแอบเนี่ยคัมภีร์มาแล้วเดี๋ยวตัวตามมาโมนาแน่มึง ขอโทษนะครับหลุด rate คืออะไรเหรอครับเออขอโทษนะครับตกลงเกมนี้ ไม่มีหลุด rate ใช่ไหมก็คือถ้ากดคือการันตีออกเลยใช่ไหมตรง rate หมดเลยหรือเปล่าเนี่ยอ๋อตายแล้ว อุ้ยดีต่อไฟดีดีฟิปดีว่าฟิปมึงโดนกูแน่ฟิปมึงโดนกูแน่ฟิปมึงโดนกูแน่เอาอะไรมั่งน้องว่ามาพี่ขี้เกียจอ่านเอาอะไรมั่งน้องมาพิมพ์มาเอ่อฝากถึงน้องเนสนะครับผมแล้วก็ฝากถึงไอ้ฟิปนะครับพวกคุณเป็นคนตัดต่อคลิปในช่องพวกคุณควรจะตัดแกงตัวเองให้มันดีๆนะครับถ้าในคลิป Highlight Gacha งวดนี้ไม่มีการแกงของคุณโผล่ออกไปเนี่ยผมถือว่าพวกคุณโดนไล่ออกนะครับจังหวะมาหวานเจี๊ยบผมไม่รู้ผมถือว่าอันนี้เป็นงานบังคับถ้าดวงดีให้เอาออกไปเลยไม่ต้องใส่แต่ถ้าเปิดแล้วยับซึ่งอยากให้ยับต้องมีใน Highlight Gacha ถ้าไม่มีไล่ออกทั้งคู่โอเคนะอ่านแชทครับพี่ครับพี่สักครู่ครับเดี๋ยวผมอ่านแชทพี่ครับเปิด Nilou แล้วก็เปิดอาวุธทองทั้งสองอันเริ่มจากเปิดตู้อาวุธจนได้ทองก่อนขาดอีกยี่สิบโล ล็อกดาบประจำตัว Nilou นะนอกจากนั้นจะได้อะไรกลับไปเปิดตัวละครก่อนจนได้ Nilou แล้วค่อยกลับมาเปิดตู้อาวุธต่อจนได้ครบถ้าไม่พอเศษ แลกเศษไปเอาออกมาให้ได้นะลุงมือทองมือทองงัดออกมาให้หมดอย่าทำให้น้องสิ้นศรัทธาน้องเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าพี่จะเปิดให้น้องได้ครบตามที่น้องต้องการกูถามจริงเขาบอกว่ายี่สิบโลออกอาวุธแน่ๆไม่รู้ออกอะไรอ่าไปดูแล้วกันออกอะไรอ่ะอะไรยี่สิบอะไรน้องสิบก็ออกแล้วแต่มันต้องหลุด rate ไอ้น้องยังไงมันก็ต้องหลุด rate ไอ้น้องยังไงก็ต้องหลุด rate ไอ้น้องหลุดนะหลุดนะหลุดขอให้หลุด หลุด หลุด โอ้ย หลุด หลุด คืออย่างนี้ผมบอกก่อนแชทผมมั่นใจว่าโลต่อไปมาแน่ๆความต้องการของไอ้ฟิปคือมันต้องการอาวุธประจำตัวให้ทั้ง Nilou แล้วก็ Nahida ฉะนั้นสถานดีที่สุดคือเราจะต้องได้อาวุธหลุด rate ไปเลย ที่แย่รองลงมาคือเราต้องได้อาวุธประจำตัวของ Nilou ถ้าเกิดว่าดันไปออกอาวุธประจำตัว Nahida เนี่ยซวยเลยหมายความว่าไอ้ฟิปมันจะการันตีสามทองได้ทองสองชิ้นนั้นแน่ๆฉะนั้นเราต้องลุ้นให้มันหลุดไปก่อนแล้วพอมากดทองที่สองเนี่ยก็ให้มันออกดาบ Nilou ไปเลยมันก็จะไม่มีการันตีสำหรับอาวุธประจำตัว Nahida พี่อ่านขาดไอ้น้อง
A few moments later.
มึงมามือทองอะไรตอนนี้กูจะแกงมันนี่เหี้ยมึงเสือกมามือทองอะไรไอดีนี้วะโอ้ไม่ได้โกงไม่ได้แกงเลยกูมีแผน B ไหมแผน B เหรอไปเอาตู้ตัวละครให้มันยับแล้วกันตู้อาวุธคือสวยงามไปแล้วแม่งตัดไฮไลท์ตัวเองไปลงแน่ไอดีนี้ต้องยับ โอ้โหมึงมามือทองอะไรดีนี้ โอ้ยสามสิบกว่าโลมึงออกแล้วเหรอ โอ้โหกูจะแกงมันมันเป็นทีมงานกูให้กูแกงมันเนี่ยกลายเป็นแม่งก็ตัดไฮไลท์แล้วก็เป็นกูโดนมันแกงโดยการตัดกูไปลงไฮไลท์กูเองเนี่ยโอ้โหมึงมาดวงดีอะไรผิดไอดีวะเนี่ย โอ้โหแล้วหลุดได้ Dehya ด้วย โอ้โห มึงก็ดวงดีไปไหนเนี่ยโอ้โหกูละเซ็งเลยโอ้ โหแล้วหลุดได้ Dehya ด้วยขอลึกๆเอาเอาสักแปดสิบห้าก็ได้หกสิบห้า เจ็ดสิบห้า โอ้โหแมงออกก่อนตอนพิตตี้อีกหงุดหงิดเลย อ่ะออกเท่าไหร่หกเจ็ด หกแปด หกเก้าเจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ อืม ยังกระเสือกออกก่อนตอนพิตตี้อีกหลุดก็ยังได้ Dehya อีก โอ้ไม่เกจะแดกคือไอดีที่ต้องการให้มันยับปะก็ช่วยยับให้หน่อยได้ไหมไอดีที่อยากให้ทองก็ค่อยทองไม่ใช่เออาจจะทองมั่วซั่วอาวุธแล้วคุยกันก่อนถ้าเราจะแกล้งมันเนี่ยเราต้องเปิดอาวุธปุ๊บให้มันหลุดจริงๆได้เบิ้ลไปก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่ามันไม่ได้มีคนใช้หรอกไออาวุธชิ้นเนี้ยไม่เอาเดี๋ยวมันเอาไปขัด เอาอะไรดีวะร้อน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 ไม่ค่อยดีร้อนไม่ค่อยดีร้อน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 เลือกไว้ก่อนหลุดแล้วเป็นร้อนหกสิบ มึงออกเร็วอีกแล้ว สมพรปากเลยเฮีย มันได้อาวุธ Nahida ไปขัดจบแล้วแชทความสนุกมันจบแล้วไม่ไม่ไม่มีเหลือไม่ได้แกงเลยเลยจะขอให้ลึกก็ไม่ได้ดีนี้แม่งไม่ลึกสักทีอ่ะก็คงออกซอสพิตตี้แหละมันคงไม่ลึกหรอก หงุดหงิดเลย เปิดลูกสาวเท่าที่เพชรมีมีเพชรเท่าไหร่เก้าพันเจ็ดมาดูไม่มีอะไรเลยสะอาดบทจดไร้สิ่งสกปรกสิบ สวยยี่สิบ สามสิบ สี่สิบห้าสิบ หกสิบ อ่ะอันนี้เจ็ดสิบ อืม โอ้ my god โอ้โหเจ็ดเก้าแล้วแล้วคือตูดสะอาดแล้วไงตอนเนี้ยคือตูดสะอาดแล้วไงตอนเนี้ยมึงขอโทษเอลอสเลยเฟฟถ้าเมื่อกี้เปิดให้มึงไม่ดวงดีขนาดเมื่อกี้เอลอสก็คงไม่โดนอะไรแบบนี้ฟิปมาเป็นความผิดมึงมีสะสมสี่สิบโลนะครับมันได้แค่หกสิบ เจ็ดสิบโลเองนะก็คือมันมันไม่มีทางไปถึงที่ที่คุณต้องการนะแต่ว่าถ้าดวงดีมันก็คงได้แต่แค่บอกไว้ว่ามันไม่ถึงซอฟพิตตี้นะโอเคนะ
แต่ถ้าได้เนี่ยผมบอกเลยว่าทองมาก
เออ ยับละแชท ห้าสิบแล้วหกสิบ อ้าวเพชรพอนี่ผมนับผิดโทษโทษผมยังไม่ได้นอน เจ็ดเอเจ็ดเอเจ็ดเอ็ดยังไม่นอนเจ็ดสอง เจ็ดห้า เฮ้ยนี่เราจะไม่ออกเขาจริงเหรอสงสัยต้องไปใช้นี่แน่เลยอ่ะต้องไปใช้ก๊อกสองแน่เลยอ่ะเอออย่าหลุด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 อย่าอย่าอย่า เอาเป็นว่าคุณให้อภัยผมได้นะคือคือคืออย่างน้อยก็ติ๊กนาลี่นะเผื่อคุณจะรู้สึกดีกับพี่ติ๊กมากขึ้นฟ้ายังมีบน ฝนยังมีวันแรง กาชายังมีวันแตกเขาคงไม่ให้อภัยกูลงคิวมีสิบโลฝากกด Nahida อยากให้คุณฮูกทำลายคำสาปออกก่อนแปดสิบโลให้หนูทีค่ะปกติออกแปดสิบบวกบวกตลอดโนการันตีแต่ถ้าหลุดขอสวดภาวนาเป็นโมนาพิติก Dehya สาธุอ่าผมบอกก่อนนะครับคืออย่างนี้นะครับคือเราได้เห็นพี่ติ๊กนัลลี่แล้วนอกจากนี้เราก็ยังคงได้เห็น Dehya แล้วสงสัยโมนาน่าจะมาออกให้คุณนี่แหละครับ สวยเรื่องออกก่อนแปดสิบโลก็ผมคิดว่าผมทำได้ผมคิดว่าผมทำได้แน่ๆผมมีความมั่นใจในเรื่องนี้เป็นอย่างมากเอางี้ขอให้ออกก่อนแปดสิบจะตัวอะไรก็ออกมาเหอะถ้าไปโมนาติกาลี่ Dehya ก็เหมือน level up ไป เพิ่งบอกไปเมื่อกี้ไม่ต้องห่วงผมมั่นใจว่าผมทำได้ออกก่อนแปดสิบเนี่ยแปดสิบไม่ออก ผมมือไม่ดีพอครับขอโทษด้วยอ๋อเมื่อกี้สะสมหกสิบห้าอ๋อนับผิดเหรอผมนับผิดผมนับผิดเขาสะสมหกสิบห้าเท่ากับเมื่อกี้เจ็ดสิบห้า เจ็ดหก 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 เจ็ดเจ็ด ออกไหมมันคือเจ็ดเก้าพอดีอ่ะไม่ใช่แปดสิบอ่ะเจ็ดเจ็ดไม่ออกเจ็ดสิบแปดไม่ออก เจ็ดสิบเก้าอย่างน้อยต้องได้ม่วงอ่ะถ้าได้ม่วงอ่ะแล้วเป็นตัวที่ดาวครบแล้วอ่ะมันจะต่อชีวิตได้เรียบร้อย ผมยังดีไม่พอสำหรับคุณครับผมขอโทษด้วยขอบคุณนะคะมือทองยังล้างคำสาปหนูไม่ได้ <laughs> อันนี้ขอบคุณหรือแดกดันทำไมใจร้ายขนาดนี้ถ้าหนูจะว่าพี่หนูไปด่าไอฟิปเลยลูกมันดูดดวงคนอื่นไปหมดหนูไม่เห็นเหรอตั้งแต่เปิดของไอฟิปไปอ่ะไม่มีดีเลยสักคนถ้าจะโทษไปโทษไอฟิปอันนี้เอา Nahida ถ้ารุนเหลวของพี่ติ๊กนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสี่โอเค ใช่ครับ ผมเป็นคนชอบเล่น พี วี อี ไม่ชอบเล่น พี วี พี ครับ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด โอ้โหลึกนะครับเนี่ย เจ็ดแปดยังอีกเหรอ เจ็ดเก้าแน่ มึงแปดสิบเลยเบอร์แปดสิบก็ไม่ออกแปดสิบเอ็ดเลยเหรอ โอ้โห แปดสอง พระเจ้ายังออกชี้ชี้อีก
なんでいるかわからない。
ไม่รู้ไอดีสุดท้ายกูเล่นเขาหนัก เอาว่ะ double โดลิว่ะลุงเลมนกจริงๆไหมเลมไม่นกคนนี้เลมผักไอ้เหี้ย ได้ข่าวว่าซีซั่นใหม่ก็ยังไม่ตื่น โดลิมันออกดียังวะ โดลิซีหกแล้วมั้งน่ะ จำนวนครั้งที่คุณเล่นมันก็ยังไม่เยอะครับฉะนั้นคุณจะรู้สึกว่ามันเค็มเป็นเรื่องตกกะปิมากครับ ว้าว โอ้โหไฮไลท์ก่อนลงมาตีไหวน้อง you know double talk อะ you know you know I can't smile without you I can't smile without you and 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 I um I I and I it out.